สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเดี๋ยวเรามาดูรถบดแข่งกันครับรถบดถนนแข่งกัน หรือพี่ยกล้อได้ไหมยกล้อได้ไหม ยกล้อได้ไหม <laughs> โอ้ควันออกเลยอะ สีประคนชัยครับ เดี๋ยวเรายกล้อหน่อยได้ไหมยกล้อ <laughs> สามคันครับเฮ้ยอันนี้อีกคันหนึ่ง โอ้ระวังชนกันเด้อเลยพี่ เราบอกให้ยกล้ออย่างเดียวอ่ะ โอ้ เก่าแต่ว่าเร้าใจครับ นานนานมาดูรถบดทีหนึ่งนะ ใส่เกียร์อะไรไม่รู้ครับ พี่ใส่เกียร์อะไรเนี่ย ใส่เกียร์อะไรอ่ะเกียร์เสียสาม โอ้วิ่งเร็วมาก อันนี้สามล้อข้างหน้าครับ อุ้ยแต่ละล้อไม่เหมือนกันนี่ เดี๋ยวเรามาดูครับ มันมีกี่เกียร์ไม่รู้ครับอันนี้เขาบอกว่าใส่เกียร์สามตัวนี้จะล้อหน้าจะสามนะ สามแล้วก็ใหญ่ ล้อหลังก็ล้อหลังก็สาม โอ้ล้อหลังสี่อันนี้ล้อหน้าสี่ ล้อหลัง ห้า อันนี้สี่ อันนี้ห้าครับเหมือนกัน สไตล์สองคันเหมือนกันแต่ข้างด้านหน้าไม่ใช่ โอ้ ระวังชนกันนะ เอาเลยเลยพี่แข่งกันเลย แข่งกันเลย <laughs> คาวาซากิ อะไรวะคาวาซากิ <laughs> อันนี้จะเป็นล้อเหล็กครับแบบเรียบ อันนี้บดเรียบเลยครับ อันนี้แบบสั่นสะเทือนได้นะ มีน้ำลงมาด้วยอ่ะ น้ำหล่อเลี้ยงอ่ะ โอ้ มีเปิดไฟเลี้ยวด้วยอ่ะ ดีไซน์ได้สวยน้ำหนักน่าจะเยอะนะ เพราะว่าดูเขาบดอ่ะ อันนี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับ น้ำหนักเท่าไหร่ ไม่รู้บ่ โอ้ น่าจะเยอะอ่ะ อันนี้ช่วงเย็นๆเลยครับอันนี้เขาทำโอครับ ทำโอที ถ้าเหยียบคนนี่ <laughs> เป็นเลยนะ อันตรายมาก แต่ตัวนี้หล่อเลี้ยงด้วยน้ำมันหรือน้ำไม่รู้ครับ มันจะไหลตลอดเวลาครับ เพื่อไม่ให้ติดเหล็กล้อเหล็กอ่ะ มีน้ำไหลมาด้วย มันเป็นน้ำบ่พี่ มันเป็นน้ำบ่ เป็นน้ำบ่ อุ้ย แข่งกันมาแล้ว แซงกันแล้วเหรอพี่ <laughs> ไม่กลัวชนกันอ่ะ โอ้ สนุกมากครับ นานๆเรามาถ่ายทำนี้ ไม่เคยมีในช่องหกล้อดั้ม Green ครับ แต่ว่าเรามาทำงานใกล้ๆครับ ก็เลย เห็นแล้วมันน่าดูครับ มันมีหลายคัน มันแข่งกันได้นะ น่าจะเอาไปลงแข่งในสนามครับ สนามรถบด เกียร์เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังครับ โอ้ เครื่องจักรกำลังทำงาน อย่าอยู่ใกล้ มีน้ำมันด้วยครับ น้ำมันเขาไว้หล่อลื่นเทตามไอเทกับล้อหรือเปล่า <laughs> อย่าไปยืนตรงกลาง อันตรายออกมา บดหนามากครับ ปูได้หนามากเลยอ่ะ อันนี้ปูสองชั้นนะ ชั้นแรกก็ปูไปแล้วครับ อันนี้ชั้นที่สอง หนามาก เป็นบริษัทศรีประโคนชัยครับ ศรีประโคนชัยก่อสร้าง อ่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็พามาดูรถบดของทีมงานศรีประโคนชัยครับ บริษัทศรีประโคนชัย อ้าว รถอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ รถกระบะ ขนรถหกล้อครับ หกล้ออีแตน รถสไลด์ รถสไลด์ก็หกล้อ <laughs> เอา สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ